สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในแมพ Rainbow Piece นั่นเองนะครับพอดีว่ามันอัปเดตเข้ามาเป็นแมพที่ค่อนข้างจะ เน้นไปที่การเล่นสุ่มผลเล่นๆนะครับสสนุกสนานขำๆแนวว่าผลเนี่ยแหละ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากทำไมหลอดหลอด อี เอ็กซ์ พี ไม่น่ารำคาญจังว่าบังจอชิบหาย โอเค ก่อนอื่นเลยอาวุธที่ผมใช้นะครับก็คือ ไม่เกี่ยวค้อนทอดิ อ่า ผลไอ้นี่นะ ผลปีศาจเป็นผลฟีนิกซ์นะ ชื่อผลมันว่าความลับนะ <laughs> เออ ลับจริงป่ะไม่รู้ แต่เห็นได้มาแล้วไม่เห็นจะรับเลย เป็นผลระดับ legend นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นผลระดับ epic นะ ระดับของผลนับในแมปนี้ก็จะมีตั้งแต่ อ่า อะไรวะ เปิดดูก่อน มีสามัญ อ่า ไม่ธรรมดา ตำนาน แล้วก็ มหากาพย์ก็คือ legend นั่นแหละ legend นะ ผลที่มันบอกพี่ อะไรเนี่ย อันนี้ผลแสงนะ อ่า อันนี้ผลแสง ผลที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นผลที่อยู่ในระดับ legend ทุกผลเลยนะ แต่ละผลก็ damage ไม่เหมือนกันนะ แต่แนะนำว่าเป็น legend ทุกผลนี่แหละ เอ๊ะ เดี๋ยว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  ทำไม ก็ ก็มีนี่หว่า ก็ ก็ และ อืม และเลือด และเลือด และเลือดหายไปไหน อืม เออ กลับมาสักที ก็ว่าอยู่ เลือดหายไปไหน อะไร มันขึ้นอะไรไม่รู้กลางจอสปาว ค้อน ค้อนเชนี่แรงมาก ผมบอกไว้ก่อน damage ผลฟีนิกซ์ก็ประมาณนี้ ผลฟีนิกซ์อ่ะ ตีบอสตีเนี่ยไม่เข้าเลยนะ หนวดดำเนี่ย เปลี่ยนจากหนวดดำกลายเป็นเคราดำนะ เออ แบบนี้เป็นเหมือนแบบคนไทยสร้างเลยนะ นี่ skill V นะ skill B นี่ skill นี้น่าจะเป็น skill ที่แรงที่สุดแล้วแต่ก็นะ สู้คอนนีโอกูไม่ได้ นีโออาร์มสตรอง ไซโคนเซตอาร์มสตรอง <laughs> รู้จักเปล่าฮะ ฮะ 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 เขาดำฮะ ดำแค่ไหนวะ อืม อันนี้กดได้ยังเนี่ย เฮ้ย กดได้แล้วนี่ มันคือดาบโยรุฟรีนั่นเองนะ ก็กดไป เผื่อจะโชคดีได้ว่า ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะมันเสียแค่หนึ่งร้อยเบรีเองเนี่ย โอ้โห เรามีตั้งเท่าไหร่ อ่า มันไม่เสียนี่ว่ามัน click to give หนึ่งร้อย berry and เปอร์เซ็นต์ drop โยรุนะ มัน มัน give มาให้เราทุกๆหนึ่งร้อยนี่หว่า มีเปอร์เซ็นต์ drop โยรุ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในอัตราการ drop โยรุนะ ศูนย์จุดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ทุย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมจะ อธิบายอัตราการ drop ง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งในหนึ่งร้อย หนึ่งในหนึ่งร้อยครั้งนะ ถ้าเกิดเป็นอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน นะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสน นี่แหละ ประมาณนี้ ผมก็ลืมไปแล้ว แต่น่าจะอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่น นะ ก็กดไปเลย หนึ่งหมื่น ครั้งอ่ะ ยาวๆอ่ะ <laughs> ก็ใครว่างก็กดไป ใคร ใครนิ้วว่างอย่าจัดแบบนิ้วเร็วๆรัวๆกดไป รับประกัน เปอร์เซ็นต์ออกอ่ะ ได้แน่นอนใน หนึ่งหมื่น ครั้งอ่ะ ผมบอกให้ <laughs> ถ้าเกิดขยันนะนะ ขยันกดเลยนะ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ผมมีเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ แต่เยอะมาก แต่มันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆแหละ คิดว่า อยากจะรู้จังว่าโจรู้นี่มันจะแรงเท่าไหร่ อ๋อใช่มันไอ้นี่ด้วยนี่ อ่า ช่วงอัปเดตมันมีโค้ดมาให้ นี่โค้ดอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องมาถามผมนะอยู่ไหน โค้ดมันให้อยู่ตรงนี้นะ วิธีการใส่ก็ นี่รหัส แล้วก็เขียนโค้ดมันไปเลยตรงนี้ อันไหนที่ใช้ไปแล้วก็จะใช้ไม่ได้นะ จริงๆพิมพ์เล็กก็ได้แหละ แต่ผมติดนิสัยชอบเขียนพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก อะไรพิมพ์ใหญ่ก็ เขียนเป็นพิมพ์ใหญ่ อะไรพิมพ์เล็กผมก็เขียนเป็นพิมพ์เล็กประมาณนั้นน่ะ ติดนิสัย อ่ะ ยาวชิบหายเลยโค้ดส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ อันนี้น่าใช้ไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมใช้อันไหนไปแล้วบ้าง ก็มันจะมีโค้ดบอกอยู่นะ ใช้ได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้างแล้วแต่ ต่อให้ยังไม่ได้ใช้แม่งก็ยังขึ้นว่าถูกใช้ไปแล้ว หรือไม่ก็ ใช้งานไม่ได้หมดอายุอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเจ้าของแมปมันจะมาเห็นคลิปนี้ไหมนะ เห็นก็ดี ไม่เห็นก็ไม่ได้ว่ากัน ก่อนหน้านั้นเหมือนว่าเจ้าของแมป ล่าสุดเขาเห็นเนี่ย โอ้ ได้เรนโบว์เว้ย เรนโบว์นี่ของดีนะ ผมบอกไว้ก่อน ดีมากเพราะแม่งหายาก <laughs> แม่งดีจัดเลย อ้อ ตัวจีบ แหม พอดีว่าผมไม่นี่ โปรแกรมอัดคลิปมันบังนะครับ ผมก็เลย ดูนานหน่อย อ่ะ โอเค ตามนี้นะ ได้เลย อ้อ ได้นี่ เรนโบว์ เรนโบว์นี่หาค่อนข้างยากนะ พอดีว่ามัน drop น้อยนะ อ่ะ นั่งสุ่มต่อ เปิดไป เอาเวลาไปเปิดที่หลังดีกว่า เดี๋ยวเรามาทำอย่างอื่นเลย อันนี้ก็เวลาเรามาเริ่มต้นนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดจะมาฟาร์มก็มาตีไอตัวนี้ก่อนเลย เนี่ย ไอตัวเนี้ยได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากผมบอกให้ แถมมีเปอร์เซ็นต์ drop สามดาบด้วยนะ ดาบสามเล่มน่ะ อ่า นี่ก็ S สกิล สกิล Z ของค้อนยัง bug เหมือนเดิมนะ สกิล X ก็แรงมากเลยนะ ค้อนส้นตีนนี่ <laughs> มันเป็นค้อนโยเยยี่ห้อใหม่ล่าสัตว์นะ <laughs> อันนี้ฮาคิ พิชิตฮาคิ อ๋อ ฮาคิราชัน เอ้ย แล้วอัปเดตมาไม่เห็นมีเกาะใหม่เลย ไอ้นั่นไม่เกี่ยว ไอ้นั่นเคยขึ้นไปแล้วไม่มีอะไร เอ้ย อัปเดตมาไม่เห็นมีเกาะใหม่เลย อ๋อ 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 บั๊ก บั๊ก สกิล ใช้สกิลแล้วค้อนแม่งตีบั๊ก หนวดดำนี่มีสิทธิ์ drop ของอยู่ตามตรงนี้เลยนะครับ ก็ อ่า ที่มันจะ drop ก็มีนี่ ตามนี้เลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไร มีผลไม้ drop ด้วยนะ น่าเป็นผลมืด ผล dark กันแหละ ผลความมืด ซึ่งไอไม่ธรรมดานี้มันคือผลเกลือนะ เป็นผลที่โคตรกากเลย ไม่เป็นผลที่กระจอกมาก ไม่รู้ว่าจะกระจอกไปไหน อันนั้นก็ อันนั้นไม่รู้มีบอสมีมอนมาอย่าง แต่ที่ผมรู้นะ นี่เป็นเกาะทรายนะ อันนั้นคือเกาะ อ่า บิ๊กมัม เป็นบอสบิ๊กมัมอยู่นะ ไม่มีอะไร drop เลยนะ ทั้งทรายทั้งบิ๊กมัมเลยนะ อันนี้คือเกาะที่เอาไว้สำหรับฟาร์มนี่นะ rainbow นะ ซึ่งว่ามันจะ drop ทีละสองหรือไม่ก็สามนะครับ สองหรือสาม rainbow แล้วแต่ แล้วแต่ดวงล้วนๆเลย มีอะไร drop ไหม มีมอนอะไรไหม ไม่มีเลยล่ะ มีสักนิดนึงจะตายไหมในเกาะนี้ จะว่าไปเสียงหายไปไหนวะ เออ อัดมาตั้งนาน ปิดเถอะ <laughs> เสียง level up แม่งน่ารำคาญว่ะ <laughs> ปิดเถอะนะ เดี๋ยวผมไปใส่เพลงทีหลัง เสียง level up แม่งน่ารำคาญ หรือว่าใครชอบฟังเสียง level up แบบแม่ง แม่งอัพเป็น minigun เลย <laughs> เจอคอนีโออาร์มสตรอง กระซวกสักทีนึงเฮ้ยเดี๋ยวบอสนี่มันเลือดแค่หนึ่งร้อยเองเหรอบอสเจ้าทะเล โอ้มันเปลี่ยนใหม่แล้วก่อนหน้านั้นเลือดเป็นแสนเลยเนี่ย รอบนี้เลือดแค่หนึ่งร้อย อะไรนี่อ่ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม จะว่าไปที่เปลี่ยนแปลงหลักๆรู้สึกว่ามันพุ่งไอ้นี่น้อยลงนะ เวลาการพุ่งมัน cooldown นานขึ้นอ่ะ เจ้านี่รู้สึกว่าจะ drop ดาบ ดาบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าดาบเล่มไหน ยังไม่ได้สักทีหนึ่ง วิธีทำบั๊กบอสนี่นะ ง่ายๆลากมันลงมา มันไม่ลงมันลงมาดิ เออนั่นแหละแล้วก็ตีมันไป นี่ สอนทำบั๊กด้วยแม่ง สักพักหนึ่งแม่งแก้ถ้าเกิดแม่งมาเห็น <laughs> นี่นี่ นี่ นี่เห็นปะ แต่ก็ไม่ drop ดาบอยู่ดีไม่รู้ดาบมัน drop ยังมัน drop นานมัน drop ยากมากเลยนะดาบในเกมเนี้ย ในแมปนี้ดิ อ่าอันนี้ก็อ่าอะไรนะ ห้องทดลองสมายอ่ะเออผมก็ไม่แน่ใจว่า มันเรียกอะไรที่อยู่ในเรดโรซ่านะ <laughs> ในนี้ก็จะมีเตาปฏิกรณ์ อยู่หนึ่งเตานะเตานั้นก็จะ drop ผลแบบ random นะแต่ส่วนใหญ่จะ drop ได้ของเกลือนะ เกลือแบบเกลือจะจัดเลย ช้ายิบหายแม่ง ไอ้ ทุบทุบทุบนี่เอ้ยนี่ผลอะไรวะ ผลกุละผลเกลือนะกุละนี่คือผลสามัญนะ สามารถ drop ได้ง่ายๆเลยนะ แมปอื่นนี่เป็นผลที่โหดนะแมปนี้เป็นผลที่โคตรกากเลยนะ <laughs> ไม่รู้มันจะกากเกินไปถึงไหน อันนี้ก็ยังมีผล drop อยู่นี่นะอันนี้คือผล ผลหมีนะ สามารถเดินเข้าไปเก็บได้นี่พอถือผลหมีแล้วเราก็ติดนะ นี่ มันจะว้ามาทำไมที่เดิม มันจะลอย <laughs> ถ้าเราถือผลหมีก็สามารถกินได้นะผลหมี ผลหมีไม่มีบอกระดับนะ ก็ตามนี้นะ ผลหมีนี่ drop ได้เรื่อยๆนะ หรือจะไปนั่งหาสุ่มเอาก็ได้แล้วแต่ใครใครอยากจะได้ฟรีหรืออยากจะนั่งสุ่มก็แล้วแต่ดวงนะ <laughs> แล้วแต่ความชอบนะฮะ ตายแล้วผลก็ต้องหายแล้วแหละผลหมีไม่มีเวลาในการ cooldown ในการ drop นะแต่ มันจะ drop ต่อเมื่อเราออกเกมเข้าใหม่นะทุกครั้งที่เราออกเซิร์ฟเข้าใหม่มันจะ drop นะ เฉพาะเซิร์ฟ วี ไอ พี นะถ้าเกิดเซิร์ฟธรรมดาคนเก็บไปแล้วก็คือหายไปเลยนะ โอเควันนี้เราจะมาลองหาผล regen กัน ผลมังกรนี่คือผลระดับ epic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังกรตื่น มังกรหนึ่ง มังกรสอง มังกรธรรมดา เดี๋ยวหา ตัวตายตัวแทนอย่างผลระดับตำนานมาสัก สองสามผลจะ กิน อือหือ มึงออกมาทำไมเนี่ย ผลเกลือนะ อันนี้คือผล Dark Quake นะครับ Dark Quake เป็นรูปกล่องของขวัญอย่างนี้นี่แหละ ตำนาน อือหือ ไม่นานเลยแม่งแป๊บเดียวเอง ตำ ตำนาน ตำนาน นาน แม่งไม่นาน แม่งอยู่แค่แป๊บเดียว <laughs> มันจะอยู่ให้คนอื่นเขาลุ้นทำไมฮะ เกลือไหมล่ะ ผมบอกแล้วว่าเกลือมากไอ้ผลในสามัญเนี่ย เนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย เกลือมากๆ เน้นไปที่ผลในตำนานนะ ผลที่อยู่ในระดับตำนาน เพราะว่าผลพวกนี้จะเป็นผลที่ดีมาก เนี่ย ผลกุระเห็นไหม drop แหละ ตอนนี้ผมนั่งสุ่มหาผลเล่นๆเนี่ย ผลกุระนี่ drop เกลื่อนพื้นเลยผมบอกให้ วันนี้เราก็นั่ง drop ผลทั้งวันเนี่ย นั่งสุ่ม random ผลทั้งวันเนี่ย เธอเดะ โอ้โห กุระ เห็นปะ เป็นผลเกลือนะ ผมบอกอยู่ แม่งเกลือ ชื่อรูปแม่งเอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ข้อความอะไร อ๋อ เนี่ย ผลมังกรสอง เดี๋ยวเราค่อยมานั่งกินให้ดูทีหลัง โชเดะ ตำนาน ตำนาน แม่ง ผลแสง แสงบินได้นะ ผลอื่นบินไม่ได้ ไม่รู้มังกรบินได้ไหม แต่น่าจะบินได้แหละมังกร โอ้โห สุ่ม สุ่มมาอีก ขอได้ตำนานสักผลหนึ่ง ให้ได้ทำคลิปให้คนดูเขาดูหน่อย ตำนานแม่งออกยากมากเลยนะ เปอร์เซ็นต์การออกมันน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง เท่าที่ผม เดาๆเอา หรือไม่ก็ ต่ำกว่านี้ กุระ โอ้โห กุสา เราดูอยู่ตั้งนานแม่งเอ้ย อือหือ คิดว่ามันจะขยับไปหน่อย แม่งไม่ขยับ แม่งค้างเลย นี่มี มีลัคกี้ให้ฟรีๆ มึง มีให้จริงไหมเนี่ยโชคเนี่ย มึงเอาโชคกูไปไหนหมดเนี่ย แดกโชคกูไปหมดแล้วเหรอฮะ อารมณ์นี้เหมือนมานั่งเคี้ยวเกลือเป็นว่าเล่น ไอ้สุ่มตรงนี้มันก็แค่ หนึ่งแสนเองนะ ไม่ได้แพงมาก สุ่มเล่นๆได้เรื่อยๆเลย ตี ตีบาร์กี้ตัวเดียวก็ได้สุ่มแล้วมั้ง อือหือ น่าจะได้สุ่มสักรอบสองรอบมั้งบาร์กี้หนึ่งตัว หรือไม่ก็ตีเจ้าทะเล เจ้าทะเลเลือดหนึ่งร้อยนี่ได้เงินเยอะด้วยเจ้าทะเลผมบอกให้ โอ้โห ไม่เอาสิมังกรตื่น ไม่ได้อยากจะเล่นกับมังกร กูอยากได้ผลอื่นนะ ผลอื่นนะ ตำนานนะ ตำนานนะ แม่งออกยากกว่ามหากาพย์อีก นาน นาน เออ นานออกแล้ว อันนี้คือผลอะไรวะ ผลอะไรวะ อ่ะ ในเมื่อออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งกินผลอื่น ผลอะไร ผลนี่ผลไอ้นี่นะ ผลโมจิ หรือไม่ก็ผล อ่า ที่เห็นบอกว่าหมากฝรั่งส่วนใหญ่จะเป็นผลในนี่มากกว่าผลยาง เอาผลมังกรธรรมดาก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมไปนั่งหาสุ่มฟีนิกซ์คืนแล้วกัน คลังสินค้า อ่ะ มังกรธรรมดา skill เป็นยังไง skill Z X เอา เอา เอาวัด skill ทำไมมันมีแต่สั่นอย่างเดียว ชึบ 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 ผลกากกิบหาย ที่โคตรกากเลย บินได้ไหม บินไม่ได้ <laughs> อย่าไปใช้นะคุณผู้ชมผลแม่งกาก มา มังกรสอง อ่ะ ลองดูผลมังกร มังกรสอง เอ้ย ยังพอจะถูไถไปได้อยู่ ผลเชี่ยอะไรดรอปเนี่ย ไหนลองทดสอบ damage ดูซิกับตัวนี้ กับหนวดดำมันจะเข้าเยอะไหม อืม หนวดดำส่วนใหญ่ไม่น่าทดสอบเท่าไหร่ น่าไปทดสอบกับตัวอื่น เอาไอ้นี่แล้วกัน เอ่อ เอเนล อะไรอะ เอเนลยังไม่เข้าอีกอะ เอเนลเลือดหนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนหรือหนึ่งล้าน หนึ่งล้านดิ โอ้โห อย่างกาก skill สองอะ อุ้ย skill สอง ปืนใหญ่ใช้ได้นะ skill X เนี่ย ดอกเดียวเอเนลตายเลยนะ ใช้ได้อยู่ และไหนดอกเดียวหนวดดำเข้าไหม เข้าเยอะไหม เข้าอยู่ เข้าอยู่ ผลที่สามารถโจมตีหนวดดำเข้าก็ถือว่าโอเคอยู่ ยังพอถูไถได้อยู่ เพราะปกติหนวดดำนี่เป็นบอสที่ถึกมากนะ ไหนดู S ดิ S เข้าไหม S เลือดเยอะ แต่ไม่เท่าหนวดดำ อุ้ย S ดอกเดียวแดะ นอนเฝ้ารากมะม่วงเลยว่ะ โอ้โห S โดนดอกเดียวเฝ้ารากมะม่วงเลยนะ เว็บ เว็บยิงปืน what the ภาษาไทยมึงน่าจะเขียนให้มันเป็นปืน ปืน shockwave ก็ได้ เออ เป็นเว็บยิงปืนซะแล้ว หุย หุย skill skill นี้ก็แรงว่ะ พอพอ skill C ก็ใช้ได้อยู่นะ ไหนลองดูดิ หนวดดำ เข้าไหม ถ้าเข้าก็ถือว่าโอเคอยู่ เฮ้ย เข้าอยู่ cooldown นานไหม ไม่นานด้วยก็ถือว่าเข้าอยู่ ปกติมัน cooldown จะค่อนข้างนานนะฮะ เออ ถ้าเกิดเป็นผลฟีนิกซ์ cooldown ค่อนข้างนานแถม damage ก็นะ อืม ดอกเดียว S ตาย แต่ damage ของมันกว้างไหม ไหนลองดูดิ อุ้ย กว้างเอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โห มันเป็นคลื่น เป็น เป็นบอลน่ะ โอเค ต่อไป skill V ลูกมังกรคืออะไร ลูกมังกร อุ้ย ดอกเดียวตายว่ะ แล้วไหนอะลูกมังกรไม่เห็นมังกรสักตัว เห็นแต่ไฟ ชื่อภาษาไทยเขียนยังไง เขียนยังไงให้ไทยมันดูไม่เป็นไทยวะ อ่ะ ดูความแรงสิ ก็ ก็โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถึงจะไม่แรงเท่าค้อนโยเยก็เถอะ แต่ผมว่าโยรุน่าจะโคตรละแรงเลยมั้ง หรือไม่ก็ดาบสามเล่ม อ่า ไหนลองดูดิ แน่นอนว่า S ต้องดอกเดียวตายอยู่แล้ว และ skill มันกว้างไหม มันเป็นเหมือนว่าลูกบอลไปสั้นๆเฉยๆนะ โอเค skill ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ ต่อไป skill สุดท้ายได้ skill V บินไม่ได้ตัว F บินไม่ได้ คืออะไรอะ What เอาเอเนลตายมา เอเนลเกิดก็ตายเลยเหรอ เอเนลเพิ่งเกิดแม่งตายไปเลยเว้ย ไหนลองดูดิ โอ้ อุ้ย เลือด เลือดบอลลดเยอะนะ cooldown cooldown เร็วนะ ทำไปเล่นไป cooldown เร็วนะเนี่ย ไหนลองในวงนี้ดิ ระยะมันก็ไม่ค่อยได้กว้างมาก โอ้ยแต่พอมอนมันเกิด เพิ่งเกิดมาแม่งตายไปเลยนะ ถ้ามันเกิดเร็วอะ โอ้ แน่นอน ขนาดนี้แล้ว อ่ะ ไหนๆก็ ไหนๆ อันนี้มังกร มังกรอเวกสองดิ เออ อันนี้เป็นอเวกสองนะ ไม่ใช่ผลมังกรสองนะ มันเขียนว่าผลสองมังกรสองก็จริงแต่มันคือ awake นะครับ เห็นว่า Dragon Awake ทู นะ มันเขียนเอาไว้แบบนี้นะ อ่ะ ภาษาอังกฤษผมได้บางคำนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าได้ทุกคำนะ อ่าไหนลองแบบผลตื่นดิ ตื่นหนึ่ง อ่านี่มังกร Awake หนึ่ง ไหนลอง Awake หนึ่งดูดิ Awake สองยังแรงเลยหนึ่ง หนึ่งมันต้องเบากว่านิดนึงใช่ไหม หนึ่งก็แรงอยู่นี่หว่า skill Z อะ ไฟมังกร อื้อหือ เฮ้ย เดี๋ยว มันเลือดดูดขาวลดเยอะปะ ไม่ ไม่ ไม่ลดเลยนี่หว่า <laughs> แม่ง มันลดอะ แต่มันลดแบบ จึ๋งนึงจริงๆอะ มันลดเหมือนไม่ลดอะ อ่ะ แน่นอน S กูก็เป็นเป้ากระสอบทรายชั้นดี skill กว้างไหม ไกลไหม มันเป็นแค่นี่เฉยเหมือนขึ้น ขึ้นไฟอะ มา ปืนใหญ่ skill X ปืนใหญ่อีกแล้ว ต้องเรียก อย่าเรียกว่าปืนใหญ่ดีกว่ามั้ง พายุเพลิงยังจะเรียกดูดีกว่านะ <laughs> พายุมังกรก็ได้ อ่ะ อู้ แรงอยู่ แรงไหม มันลดแม่งไหมวะเนี่ย มันลดน้อยอ่ะ มันไม่เหมือนของไอ้เนี่ย ของ อ่า Awake วี สอง อ่ะ หรือ Awake สอง ของผลมังกรที่มันลดเยอะกว่านี้ แน่นอน S ต้องดอกเดียวแตกอยู่แล้ว <laughs> เออ มา ต่อไป และรัศมีกว้างไหม ก็ไม่ได้กว้างมากนะ skill C What What the fuck is this shit มันไม่ อ๋อ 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 แต่มันคืออะไรหิ่งห้อยเหรอ มันบอกว่าเว็บ skill C เป็น wave ยิงปืน หมายถึงยิงเป็น shockwave อะ อารมณ์เหมือนลมหายใจมังกรอะ ลมตดปะเนี่ย <laughs> หนวดดำไม่ค่อยเข้าเลยนะ ดูจากเก้า ลดลงมาเป็นเจ็ด โอ้โห มันลดแค่นี้เองเหรอเนี่ย ค้อนกูยังแรงหมดเลย โอ้ ไม่ต้องดู ไม่ต้องดูหรอก S จะเลื่อนลดไปเท่าไหร่ คูลดาวน์นานอยู่นะ S ก็ต้องดอกเดียวตายอยู่แล้วแหละ อ่ะ skill V เป็น skill ลูกมังกร หวังว่าจะเห็นเป็นลูกมังกรจริงๆนะ อ๋อ บอลมังกร โอเค ลูกมังกรคือลูกบอลมังกรนี่เอง ที่หลังมันเขียนเป็นลูกบอล ลูกมังกร ลูกมังกร มันคืออะไรวะ ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้โจมตีแล้วเหรอ ไหนลองดูดิ อืม ไม่เข้าเลยนี่หว่า หรือว่ามันไกล หรือว่ามันอยู่ใกล้ไป อ่ะ ลดมั้งไหม หกร้อยเท่าเดิมเหรอ ไม่ ไม่สะเทือนเลยวะ ไม่ได้ผลกับหนวดดำนะ แต่น่าจะได้ผลกับ S ใช่ไหม หนวดดำไม่มีผลนะ อ่ะ อ่ะ อ้าว มันไกลไปเหรอ หรือว่ามันใกล้ไป อ้าว ขนาด มันต้องอยู่ใกล้พอตัวเลยเนี่ย เนี่ย มันต้องอยู่ในรัศมีรอบตัวเราอะ โอเค ต่อไป skill B skill B คืออะไร โอ้ อันนี้มัน อะไรเนี่ย ulti ของไอ้นี่แหละมั้ง ของ โอ้ แรงอยู่นะ แต่หายไปแค่สองเองวะ <laughs> หาย หายไปทีละสองทีละสาม ก็ถือว่าแรงอยู่อะ แต่ไม่เท่ากับอันเวอร์ชันสองนะ หรือ Awake สอง ของผลมังกรนะ แน่นอนว่า S ต้องแตกอยู่แล้ว เรามาดูรัศมีกันดีกว่า ว่า กลางๆวงเลยเนี่ย โอ้ ได้อยู่นะ กว้างอยู่นะ ทำไปเล่นไป และมังกรที่เลือดเหลือหนึ่งร้อยนี่หมัดเปล่าๆสามารถต่อยมันตายได้ไหม <laughs> หมัดเปล่าๆกูก็ต่อยมังกรตายวะ อ่ะเนี่ย เดี๋ยวไม่เชื่อว่าผลกูลากากจริง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวผมจัดให้ดู กูต้องตายก่อนทุกครั้งเลย ให้ตายเถอะ มา กูละกากเก็ตจัดเลยผมบอกให้ ในแมปเนี้ย อืม ถ้าไม่นับเรื่องสถิตินะ เพราะอันนี้ผม damage เยอะแล้ว ต้องมาดูที่หนวดดำ หนวดดำอะเชื่อถือได้ เพราะหนวดดำเลือดเยอะ น่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่นี่แหละมั้ง อัพไปเยอะแล้ว มาเลยค่อนข้างอย่าดูหนักหน่อย หายไปทีละสาม ทีละสอง ทีละสามนะ อ่า skill มันก็ดู ประมาณนี้ skill นี้แทบจะ มี damage ไหมเนี่ย อ๋อ ยังมีอยู่ skill V อะ คลื่นแค่นี้นะ เป็นคลื่นสั้นตื้นๆเลย ไม่มี skill อื่นแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ดีกว่า ผมค่อยไปนั่งหาสุ่มผลระดับ legend ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวค่อยมานั่งรีวิวให้ดูแล้วกันนะ แต่ผล legend ใน map นี้เยอะ เยอะมาก map นี้มีผลประมาณ สามสิบสี่สิบ ผลได้มั้ง ที่ผมสุ่มๆเนี่ยคือเกลือทั้งนั้นเลยนะ น่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในระดับ legend นะ ก็คือไอ้ที่เห็นเห็นเนี่ยคือเกลือทั้งนั้นเลยเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผลมืดสั่น ผล สั่นผลกุล่านะ ผลมังกรตื่นหนึ่งมังกรตื่นสอง ผลแสง ตรงนี้เนี่ยคือเกลือทั้งหมดนะครับ ยังมีอีกนะ อ่า ยังมีอีกหลายผลนะ ผมยังไม่เคยทดลองผลหมีนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเราจะมาสุ่มหาผล ระดับตำนาน อีกนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ผลหมีดูด้วยว่าผลหมีจะโหดแค่ไหน โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย